เคยสังเกตกันไหมครับว่า ไม่ว่าโรงเรียนจะอยู่เหนือสุดใต้สุด หรือภาคไหนของประเทศไทย ต่างก็ใช้หลักสูตรแกนกลางที่คล้ายๆกัน เอ๊ะแล้วอะไรล่ะคือสิ่งที่กำหนดโครงสร้างพวกนี้ จริง ๆ แล้วเบื้องหลังระบบการศึกษาไทยที่เราคุ้นเคยกันดีเนี่ย มันมีพิมพ์เขียวฉบับสำคัญมากๆ ที่วางรากฐานทุกอย่างเอาไว้เลยครับ แล้ววันนี้แหละเราจะมาแกะแบบแปลนนั้นไปพร้อม ๆ กัน
คำถามนี้ฟังดูเหมือนจะง่าย ๆนะครับ แต่เชื่อไหมว่าคำตอบเนี่ยซับซ้อนกว่าที่คิดเยอะเลย เพราะมันจะพาเราไปเจอกับกฎหมายฉบับหนึ่งที่เปรียบเสมือนหัวใจของกระทรวงศึกษาธิการ เป็นกฎหมายที่กำหนดอำนาจของทุกคนเลยนะฮะ ตั้งแต่ท่านรัฐมนตรีไปจนถึงผู้อำนวยการโรงเรียนเลยทีเดียว
เอาล่ะ เรามาเจาะลึกกันเลยดีกว่า ลองย้อนเวลากลับไปดูนะฮะ ก่อนปี 2546 เนี่ย การศึกษาไทยมันเหมือนกับเรือที่มีกัปตันหลายคนครับ คือมีกฎหมายถึง 5 ฉบับที่ดูแลแยกส่วนกันไปเลย ทั้งมหาวิทยาลัย โรงเรียนประถม สภาการศึกษา ต่างคนต่างทำ ผลที่ตามมาก็คือความซ้ำซ้อน นโยบายก็ไม่ไปในทิศทางเดียวกัน จนกระทั่งปี 2546 เนี่ยแหละครับ ที่มีการประกาศใช้พระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการกระทรวงศึกษาธิการขึ้นมา เพื่อรวบทุกอย่างเข้าด้วยกัน แล้วก็สร้างพิมพ์เขียวแผ่นเดียวสำหรับทั้งระบบการศึกษาครับ และนี่แหละครับ คือที่มาของกฎหมายฉบับใหม่ที่เข้ามาเพื่อจัดระเบียบทุกอย่างใหม่หมดเลย โดยมีเป้าหมายหลักๆ เลยก็คือ สร้างความเป็นเอกภาพ แล้วก็ความชัดเจนในการบริหารการศึกษาของชาตินั่นเอง
เอ แล้วเหตุผลจริง ๆ ที่เขาต้องทำแบบนี้คืออะไรกันนะ คือในตัวกฎหมายเนี่ยเขาเขียนไว้ชัดเลยนะครับ สรุปไม่ง่ายเลยก็คือ 1. เพื่อกำหนดขอบเขตอำนาจให้ชัดเจน 2. ขจัดความซ้ำซ้อนที่เคยมี 3. สร้างเอกภาพให้ได้ และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือทำให้ทุกอย่างมันสอดคล้องกับพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ เพื่อให้ระบบมันเดินหน้าไปได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองครับ
เอาล่ะ ถึงเวลาที่เราจะมาถอดรหัสพิมพ์เขียวฉบับนี้กันแล้ว มาดูกันเลยดีกว่าว่าโครงสร้างหลักๆ ของกระทรวงศึกษาธิการที่กฎหมายนี้วางเอาไว้เนี่ย หน้าตามันเป็นยังไงกันแน่
ภาพรวมก็คือกฎหมายนี้เขาแบ่งโครงสร้างการบริหารออกเป็น 3 ชั้นใหญ่ ๆ ที่ทำงานเชื่อมกันอยู่นะครับ ลองนึกภาพตามนะ ชั้นบนสุดเลยก็คือส่วนกลาง อันนี้เปรียบเหมือนกองบัญชาการใหญ่ที่กรุงเทพเลย ชั้นถัดลงมาก็คือเขตพื้นที่การศึกษาที่เป็นเหมือนสาขาย่อยในแต่ละภูมิภาค และชั้นล่างสุดที่ใกล้ตัวเราที่สุดก็คือสถานศึกษา หรือก็คือโรงเรียนและมหาวิทยาลัยต่างๆ ที่เป็นหน่วยปฏิบัติงานจริงครับ
โอเค งั้นเรามาเริ่มจากยอดสุดของพีระมิดกันก่อนเลย ส่วนกลาง หรือที่เรียกกันว่ากองบัญชาการหลักนี่แหละครับ
ถ้าถามว่าใครใหญ่สุดในเชิงนโยบาย ก็ต้องเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเลยครับ ตามกฎหมายมาตรา 12 เนี่ยนะ ท่านรัฐมนตรีมีหน้าที่กำหนดทุกอย่างเลย ทั้งนโยบาย เป้าหมายต่างๆ พูดง่ายๆ ก็คือเป็นกัปตันเรือที่คอยคุมหางเสือ กำหนดทิศทางว่าการศึกษาของไทยจะไปทางไหน
แต่ว่าถ้าพูดถึงฝั่งข้าราชการประจำล่ะ คนที่ตำแหน่งสูงสุดก็คือปลัดกระทรวงนั่นเองครับ คือถ้าท่านรัฐมนตรีเป็นคนคิดนโยบายใช่ไหมครับ ท่านปลัดเนี่ยแหละครับ คือคนที่จะต้องเอานโยบายนั้นน่ะมาแปลงให้มันกลายเป็นแผนงานที่ทำได้จริง แล้วก็คอยควบคุมดูแลให้การทำงานในแต่ละวันของกระทรวงเป็นไปอย่างราบรื่น
ทีนี้ในกองบัญชาการใหญ่เนี่ยมันก็จะมี 4 ทัพหลักที่เป็นเหมือนเสาหลักค้ำการศึกษาไทยอยู่ครับจำง่ายๆเลยนะฮะสพฐหรือสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน อันนี้จะดูแลเด็กๆ ตั้งแต่ตอน 1 ยันม .6 เลย ต่อมาสอศก็จะดูสายอาชีพทั้งหมด ส่วนใครที่เรียนมหาลัยก็จะอยู่ใต้การดูแลของสกอครับ และสุดท้ายสกส อันนี้เป็นเหมือนทีมมันสมอง คอยวางแผนการศึกษาของชาติในภาพรวม
โอเค พอส่วนกลางเขาวางนโยบายปุ๊บคำถามที่น่าสนใจก็คือ แล้วนโยบายพวกนี้เนี่ยมันจะไปถึงโรงเรียนที่อยู่ไกลๆได้ยังไงล่ะ นี่แหละครับที่โครงสร้างชั้นถัดไปจะเข้ามามีบทบาทสำคัญ คำตอบก็คือผ่านทางเขตพื้นที่การศึกษานั่นเองครับ ให้ลองนึกภาพว่านี่คือระดับที่ 2 เป็นเหมือนผู้จัดการสาขาของกระทรวงที่กระจายอยู่ตามจังหวัดต่างๆ นั่นแหละครับ หน้าที่หลักๆ เลยก็คือ คอยกำกับดูแล สนับสนุนแล้วก็ช่วยเหลือโรงเรียนต่างๆ ที่อยู่ในเขตของตัวเอง ให้ทำงานได้ตามนโยบายจากส่วนกลาง
และในที่สุดเราก็มาถึงชั้นที่ใกล้ตัวพวกเรามากที่สุดแล้วครับ นั่นก็คือสถานศึกษา หรือก็คือบรรดาโรงเรียน วิทยาลัย มหาวิทยาลัยต่างๆ ที่เราคุ้นเคยกันดีนี่แหละครับ เรียกได้ว่าเป็นหน่วยรบแนวหน้าเลย ที่การเรียนการสอนมันเกิดขึ้นจริง ๆ กับนักเรียนนักศึกษาโดยตรง
พอเห็นภาพโครงสร้างทั้งหมดแล้ว อาจจะรู้สึกว่า โอ้โห มันดูซับซ้อนจังเลย แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเราล่ะ พิมพ์เขียวฉบับนี้มันส่งผลต่อชีวิตจริงในสนามการศึกษายังไงบ้าง มาดูกันครับ จริง ๆ แล้วเนี่ยมันส่งผลโดยตรงเลยนะฮะ เห็นได้ชัดๆเลยอย่างแรก เป้าหมายที่บอกว่าอยากสร้างเอกภาพ ผลของมันก็คือ หลักสูตรแกนกลางที่โรงเรียนทั่วประเทศต้องใช้เหมือนกันไงครับ ส่วนเป้าหมายที่ว่าจะกระจายอำนาจ ก็ทำให้เขตพื้นที่การศึกษา มีอำนาจตัดสินใจเรื่องครู เรื่องงบประมาณในพื้นที่ตัวเองได้มากขึ้น และสุดท้าย เรื่องประสิทธิภาพ ก็คือการมีสายการบังคับบัญชาที่ชัดเจน ไล่ตั้งแต่ท่านรัฐมนตรี ลงไปจนถึงท่านผอโรงเรียนเลย
พิมพ์เขียวฉบับปี 2546 นี้เนี่ยนะครับก็วางรากฐานให้การศึกษาไทยมาโอ้โหกว่า 20 ปีแล้วนะ แต่โลกเราทุกวันนี้มันหมุนเร็วมากเลยใช่ไหมครับ ก็น่าคิดเหมือนกันนะว่า โครงสร้างที่ออกแบบไว้เมื่อ 20 ปีที่แล้ว วันนี้มันยังแข็งแรงพอ แล้วก็ยังตอบโจทย์ความท้าทายใหม่ๆ ของการศึกษาไทยในอนาคตได้ดีแค่ไหน เป็นคำถามที่น่าชวนคิดต่อจริงๆครับ